มีมีผู้ผู้ไทยเออเออเออเอ้ย เอฟ ซี เอออ่ะอ่ะมาพอ เอฟ ซี เอออ่ะเออ พ่อ เอฟ ซี เออลูกหลานพ่อลูกหลาน เอฟ ซี เออ อ่ะ อืม
เอาให้อันแม่หยือไทย
แต่แต่
แม่หยือแล้วดังนะเป็นคนดังแล้ว
อ่า แต่ เอออ่ะไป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  อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะผู้นั้นบ่ท่านได้ตั้งท่าเอออ่ะแม่เงยขึ้นยิ้มยิ้มยิ้มยกมือยกนิ้วยกยิ้มยิ้มยิ้มอ่าแบตเตอรี่อันนี้แล้ว เดี๋ยวเด้อ อ่ะหนึ่งสองยิ้มยิ้มยิ้ม เออ เออ เออ
นั่นโอ้ย
เออ
โทรศัพท์น้ำเจ้าเหรอยี่แม่
เออ เออได้อ เออเออให้ถือให้ถือให้มานให้มานให้ถือ
นี่เด้ผู้บอกเนาะ
อืม ให้โชคให้มานสุกคนอ่ะอ่ะ
สุขภาพแข็งแรง
บ่นี่คือคน
เอออ่ะพาเรามามาธกส เออ เอออ่านั่นนั่น เอฟ ซี มาพอ เอฟ ซี เอฟ ซี มาหาเรา อืมนั่นนั่นเห็นบ่ เออ พามาธกส เอฟ ซี ทวงกัน
หน้าจำเราได้เลยค่ะ คุณยายแข็งแรงกินข้าวแซ่บเนาะพอกันเว้ากันบ้านแล้วคนกินข้าวมันก็ได้เงินเนาะมัน กินข้าวมันก็ได้เงินมาที่เดียวแข็งแรงเลยแม่เด้อพวกกันเรื่องประจำค่ะ ฮอดรถหนูสิเว่าฟังเด้อฮอดศรีสะเกษเพราะว่าฉันไปขายของศรีสะเกษเพิ่นถามหาอยู่เพิ่นบอกว่า
บ่ต้มจังมือก็ได้ดอกไข่นั่นน่ะ
เพิ่นว่าฉันฟังมาคันได้ไปบ้านเยี่ยมฉันเพิ่นเสียฉันพาไปหาเรา อยู่ศรีสะเกษกับนี้ได้น่ะ หรือว่าบ่ไกลกันดอกเรื่องเพอเดียวกันกันมาที่ ที่ศรีสะเกษ นั่นล่ะ จังไดแม่หนูให้แข็งแรงเด้อ
อันนี้อัน บรรยากาศไปแหก พอตัวจริงเสียงจริง
เออ มามาลงมาจำบ่ได้
เงินสิย้ายอ่ะ
จ้า
ต้องมีมือคุณแล้วมันติ
งัด เอา
หยังบุ
ฮะเอาเข้าไปซ่องเบิ่งก็ได้เข้าไปซ่องเบิ่ง
นี่ก็จะตัวใดกันที่ใดก็คือสองล้าน
อยู่ในโทรศัพท์ทีไม่ไง
แมน
เบิ่งเสมอตี
เห็นที่แกกันนี่สู้กันกินเลยเนี่ย
เออแจงกัน เอฟซีมาถามเออ
ลอตเตอรี่ตัวใด
น้องแม่
วัดเนี่ยเออ
ว่าซื้อลอตเตอรี่ว่าคันนะเออเอฟซี เออ
แปดสี่
เออ
ขอบคุณหลายก็หันได้หลายไปไหนที่สี่อ่ะ
เอฟซี เออ
แมน ไปบ้านแล้วกี่วันอ่ะ
จ้าสิไปบ้านแล้วจ้าเอออยู่ดีมีแห้งเด้อลูกหลานสุขุสุขุน
เห็นตอนที่ได้รูปมีติดตัวจริงเสียงจริงที่แม่
ลูกหลานเอฟซีมาทักเออ เออ
ต้นนิ้วนี่แม่ต้นนิ้วนี่แม่ จ้า
ไก่
แล้วแล้วเรียบร้อยแล้ว มา มา แล้วแล้ว
แล้วมาไปอีกจักเทียดอกบานเนี่ย
แล้วแล้ว